ห้าสัญญาณที่บอกว่าคุณได้เจอคนที่ใช่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะครูเกรซอยากจะให้ทุกคนรู้เลยนะว่ามันไม่ได้มาในเวลารวดเร็วนะคะ บางคนเนี่ยต้องแบบตกผลึกชีวิตมาระยะหนึ่งก่อนแล้วนะคะ อาจจะเจอเอ่อเจอความล้มเหลวมาแล้ว เจอความรักที่ไม่โอเคมาแล้วนะคะ และเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเวลาเรารู้สึกว่าอาการเหมือนเราอยากอยู่คนเดียวอะอยากทำงานอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่อยากโฟกัสเรื่องความรักอีกแล้ว อยากโฟกัสกับตัวเองอะไรประมาณนั้นอะ ถึงวันนั้นเมื่อไหร่ คนคนนั้นเขามักจะเข้ามาหาคุณแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าคุณนะคะ และอันนี้นะเป็นห้าสัญญาณที่บอกได้เลยว่าคนคนนี้แหละกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ข้อแรก จู่ๆเขาก็โผล่เข้ามา ไม่รู้ตัวด้วยนะคะ คุณไม่เคยไปได้ไล่ล่าเขา ไม่ได้คิดเรื่องเขา ไม่ได้คิดเรื่องความรักอะไรทั้งนั้น จู่ๆก็เข้ามาในชีวิตของคุณ และดันเป็นคนที่ใช่ซะด้วยนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณที่แบบเอ่อ ตามกฎแรงดึงดูดเลยเนาะ เขาได้พูดถึงเรื่องนี้ไปเหมือนกัน ว่าคนที่ใช่เนี่ย บางทีเนี่ย บางครั้งเนี่ยแทบจะมาเคาะประตูบ้านคุณ หรือบางทีคุณก็ไปเจอเขาโดยบังเอิญโดยที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะอยากจะให้พวกเรารู้ไว้นะ ลองดูซิว่ามีสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นบ้างหรือยังนะคะ อันที่สอง คุณไม่ต้องพยายาม เป็นใครเลย นอกจากการเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คือสัญญาณที่คุณได้เจอคนที่ใช่เหมือนกัน ถ้าเกิดเจอคนที่ไม่ใช่ เขาจะพยายามให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขานะคะ แบบนี้ไม่ใช่ แบบนี้คุณกำลังมีความรักที่ผิดคนเนาะ แต่ถ้าเราเจอคนที่ใช่เนี่ย เราจะเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เราเหมือนกับเราเจอ soulmate เจอคู่ชีวิตคู่รักที่แบบ ห่างหายกันไปนานอะแล้วต่างคนต่างก็หลงไหลซึ่งกันและกัน ไม่ได้ต้องการให้อีกคน เอ่อ อีกคนนึงมาเปลี่ยนอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เขาจะรักที่ตัวตนของคุณมากๆ รักในความเป็นคุณเนาะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขากับคุณจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดปัญญา แล้วก็ หลักการการใช้ชีวิตต่างๆ อะไรแนวเนี้ยนะคะ จะคล้ายๆกันหมดเลย ข้อสามนะคะ คุณจะรู้สึกว่าการได้อยู่กับคนคนนี้ เหมือนกับคุณได้อยู่ในบ้านตัวเอง อยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ บ้านนี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด ถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ย สถานที่แห่งเนี้ยกลับไม่ใช่ กลับไม่ใช่บ้านอะ แต่กลับเป็นเขา กลับเป็นคนคนนั้นที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นบ้านให้คุณได้เลย ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน พอคุณนึกถึงเขา พอคุณได้อยู่กับเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ปลอดภัย อบอุ่นนะคะ ทำให้คุณมีพลังอยากจะไปต่ออะไรแบบนี้เนาะ อันนี้แหละคือสัญญาณของการเจอคนที่ใช่นะคะ แต่ถ้าเราเจอคนที่ไม่ใช่เนี่ย เป็นยังไง เรารู้สึกการอยู่กับคนคนนี้มีแต่เรื่องวุ่นวาย มีแต่ปัญหา มีแต่ความร้อนรนร้อนรุ่มในใจตลอดเวลา ถูกไหม เราจะรู้สึกไม่สงบเย็นเลยนะคะ แต่ถ้าเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่เนาะ สัญญาณความปลอดภัยต่างๆ มันจะปรากฏขึ้นค่ะ คุณจะไม่ต้องระแวงสงสัยกับอะไรเลย คุณจะรู้สึกเบาสบายมากๆ เมื่อได้อยู่กับคนคนนี้นะคะ ข้อสี่นะคะ คุณจะไม่สามารถทนกับการที่แบบต้องอยู่ห่างๆเขาได้อะคุณจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนคนนี้ตลอดเลย รู้สึกว่าการได้อยู่กับเขาเนี่ยเป็นการใช้ชีวิตที่มันมีความสุขอะมันเติมเต็มจิตวิญญาณ เนาะอันนี้แหละเป็นสัญญาณที่คุณได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ แต่เวลาเราเจอคนที่ไม่ใช่เราจะรู้สึกยังไงเรารู้สึกเราเติมไม่เต็มสักทีเรารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเราขาดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลารู้สึกมีคำถามรู้สึกมีข้อสงสัยรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้ทำไมไม่ได้ให้ความรักที่แบบยอดเยี่ยมกับเราเอาเสียเลยใช่ไหมคะแต่เมื่อไหร่ที่เราเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยการได้อยู่คนคนนี้นะเป็นสิ่งที่คุณต้องการมากๆจะอยากอยู่ใกล้ตลอดอยากใกล้ชิดตลอดอยากเห็นหน้าตลอดข้อที่ห้าค่ะเรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นเมื่อเราได้เจอคนคนนี้นะคะ มันแปลกมากเลยนะเวลาเราเจอคนที่ใช่เนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราได้รับพลังงานอะไรบางอย่างจากตัวเขาทำให้เรามีแบบแรงทำงานอยากจะสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆมีปัญญามีไหวพริบอะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดไอเดียนี่แบบผ่านเข้ามาเยอะมากนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้ทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้มากขึ้นเราเป็นคนที่ดีมากขึ้นเราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นเมื่อได้เจอคนที่ใช่เนาะอันนี้เป็นสัญญาณที่ครูเกรซอยากจะให้พวกเราลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันมีสัญญาณพวกนี้เกิดขึ้นบ้างกับเราหรือยังนะคะ <laughs> เพราะนี่แหละคือสัญญาณของการเจอคนที่ใช่แล้วก็ถูกต้องสำหรับคุณเนาะโอเคนะคะคลิปนี้มีประโยชน์นะครูเกรซฝากพวกเรากดแชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ